สปริวารานิ
สัปริวารา
ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา
ทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
การกตานัง
การตกานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร เพื่อผู้ล่วงลับด้วย ขอถวาย ผ้าป่าด้วย กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ทั้งหลายเหล่านี้ด้วย ผ้าป่าด้วย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย และญาติมิตรทั้งหลาย
และญาติมิตรทั้งหลาย
มีพ่อพื้นเป็นต้นด้วย
พื้นเป็นต้นด้วย
ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
ปัจจัยทานัง
ปัจจยทานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานังโห
นิพพานังโหตุ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าและสามเณรฉันภัตตาหารที่ บนโต๊ะที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับ
แม่ว่ากี่ปีแล้วเนี่ยไปอยู่ลำปาง
ก็อยู่ลำปางตั้งแต่ 2524
นั่งโต๊ะสบาย
40
แต่ว่าลุกลำบากหน่อย
เนาะ
40ขึ้นแล้ว พอเวลานี้มัน40ขึ้นแล้ว
นิมนต์ครับนิมนต์พระคุณท่าน จะเป็นของพระคุณเจ้าสองโต๊ะนะครับแล้วก็
แม่ก็ใจไปเหมือนกันนะเนาะ
สามเณรโต๊ะหนึ่ง
ติดหืนนะลือ
ติดเหินแก
<laughs> มันค่อยๆมาไหลแล้ว
เออ
เรามาติดหืนนะนะ
แต่ได้ละ
เออ
พระคุณเจ้าสามโต๊ะสามเณรหนึ่งโต๊ะ
ขู่เราตกนั่นเราอยู่นู่นถึงไปถึงนู่นนะอืม
ใช่ใช่ใช่
มีสามเณรสี่รูป
ไม่เห็นมีกัน
ไกลจากตัวเมืองมันเนี่ย
โอ้ยไกล ไป
เดี๋ยวหมอมีประชุมตรงไหน
ตัวเมืองนี่พูดถึงหมายถึงว่าลำปางอ่ะนะ
แน่ลำปาง
120
ออกไปฮะ
ติดพะเยานั่นนะ
อืม
ไปพะเยาอีก45 กิโล
พระสามเณรสามรูป
อ๋อถึงพะเยาอ่ะโอ
อ่า
้
ขออภัย
มาดูอะ
พระคุณเจ้าประเคนเลยนะครับ
ริมเขต เสากันแล้วเนาะเงี้ยเนาะ
ยกประเคนเลยนะครับ
อ่า
อืม
กระพงไปไหนเล่า
กระพงกระพง
ประเคนพระ
โอ้ตัวผมก็อยู่ไหนนะเดินอยู่ไหน
นานๆว่านานๆ
พระเหี่ยวประเคนพระ
อืม
ไปช่วยหน่อย
อืม
โตไปไหนอ่ะ
ก็เลยเดินไม่ค่อยจะดี
หมดแล้วประเคนแล้วยกแล้ว
อ๋อ
ประเคน
อะไรยกโต๊ะเลย
หม้อร้อนนะครับ หม้อร้อน ถ้าร้อนจัดก็ปิดก่อนได้นะครับ หยิบปิดก่อนได้ กำลังเดือดเลยนะครับ
ก็มาติดหืนเนี่ยอาจารย์แดงหู้ดีกันเนาะ
อืม
ถ้า
<laughs> ติดหืนไปลำปางว่าน่ะ
ร้อนเกิน พระคุณท่านปิดได้นะครับปิดสวิตช์
แล้วอยู่ที่ไหนนะตันใดเนี่ย
ต้องการร้อนก็เปิด
ติด
ป่าพูดหมู่สอง
เลย
อ๋อ
อันนี้เขาหมู่สาม
อืม
บ้านนี่เสียบยังนี่ ไม่ใช่รู้นะ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ปูไม่หมูเอง
นะ
มาไหม
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ยังไฟอ่ะ ไหนแล้วแบตแล้ว
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
ไปนั่นไม่มีไหม
สุ พยัญชนะ
งบต้นมะม่วงนู้น
สัมปันนังส
ฮะ
อะไร
าลีนัง
หาอะไร
โภชนัง
แม่
อุท
หา
กังวรัง
ต้น
พุทธัสสะป
ต้นมะม่วงเนี่ยมันดีมั้
ูเช
ดีครบทุกอย่างแล้วอ่ะ
มะ
เออดียังไม่ดี
เส
มองไปกินได้เราก็กิน
สังมังคลายาจามะ ปฏิสังขายโยนิโส
เห็นบรรยากาศ
ปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
ไว้กิน
เนวาทวายนะมัตายนะมันตนายนะวิโภสนายะ
ไม่แน่ละ
ยาวาเทวาอิมาสกายาสทิติยายาปนายวิหิงสุ
ครบปีแล้วไง
1 ปี
ปรติยาธรรม
เดี๋ยว
ตาย
จริยานุคหายา
1 ปี วันเกิดไอ้ผีเลยนี่
อิติปุรานันจะ
เดี๋ยว
พืชมงคลนะ
เวทนังปฏิ
อ๋อ
พืชมงคลนี่
หังคามินวันจะ
ของเพื่อนตายผีเกิด
เฮ้ยพระอาทิตย์มันทำไมอยู่ตรงนี้วะเรา
เวทนังนาอุปาเทสา
มาขึ้นตรงเนี้ย
เอ๊ะแต่ก่อนมันตะวันออกมันอยู่ตรงไหน
มิ ยาตรา
ฮะ
แต่อยู่นี่ไง
จะเม
ครับ
ภเวสติอนวัจตังจะภาตุ
ต้องดูหน้าพายนี่ โบสถ์ดูโบสถ์ยัน
ฮะ
วิหาโรจา
ถ้าโบสถ์ขึ้นเหนือ ขึ้นไว้ขึ้นซ้ายขวา
ติ
นั่นแหละ พระอาทิตย์
จริง